จะมาอัปเดตกราฟวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า ปีหกห้านะครับ คลิปนี้เวลา ยี่สิบสองจุดห้าหนึ่ง น ผมจะมาอัปเดตกราฟนะครับที่เป็นราคาไทยนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้รายกลุ่มแล้วพิเศษให้กับใน YouTube ด้วยนะครับ เพราะว่าอยากจะดูแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมลูน่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะตีเส้น trend line ไว้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าตูดหัวมันอยู่ตรงไหนนะครับ แนวรับแนวต้านนั้นมันเป็นภาพที่กว้างๆนะครับ ว่าเราเห็นอยู่ตอนไหนตอนนี้ เอช สี่ นะครับหัวท้ายนะครับ จะอยู่เป็นประมาณนี้นะครับ Time Frame Day จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลึกสุด Day ที่ผ่านมานะครับ สองวันก่อนหน้า สามวันก่อนหน้านะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไส้หรือเปล่านะครับ เห็นไส้แห้งหรือเปล่าครับผม โอเคประมาณนี้ ปั๊บปั๊บ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เก็บของวันนี้เลยนะครับ สองวันที่ผ่านมานะครับ ก็ให้ดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับผม ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ วัน สี่วันก่อนหน้านะครับ แล้วก็ทุบลงมาเหลือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด ครั้งนั้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกห้าหกหก อันนี้ผมเท้าความให้ฟังก่อนนะครับ อ่า ก่อนหน้านี้ผมเองก็ค่อนข้างที่จะรออยู่เสมอนะครับ ว่ามันมีโอกาสที่จะลงมาแต่แถวเส้นนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ แต่ปัญหาคือตอนนี้มันได้ยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าตรงนี้มัน sideway up ขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นแล้วผมก็มาดูแนวใหม่ ถ้ามันนับขึ้นเรื่อยๆ ไล่ราคา แสดงว่าราคานี้น่าจะเป็นราคาที่ต่ำสุดในมุมมองส่วนตัว อ่า ศูนย์จุดศูนย์แปดเก้า ก่อนนะครับ step แรก ถ้าเกิดมีโอกาสปรับฐานย่อลงมา อันนี้คือผมขออนุญาตดู อ่า ทุกวันผมดูกราฟหลาย หลายวินาที หลาย หลายนาทีนะครับ ดังนั้นแล้วมันมีความผิดพลาดเยอะ เพราะเรา เพราะเราดูหลายๆครั้งนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าดูทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ขายนะครับ ก็ซื้อแล้วก็ถืออย่างเดียว แล้วก็ไปนอนไม่ต้องทำอะไรครับ ไปบวชก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในตามเพจแบบนี้ ทำไมมันต้องมีเส้นแบบคล้ายๆกันเนี่ย อ่า ดังนั้นแล้วเพื่อนๆดูนะครับว่าลูน่าไทยจะเป็นยังไงต่อ นี่ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆนะไม่ได้รับงานรีวิวอะไรมาจากใครนะครับ เพียงแค่ว่าทำกราฟให้กับคนที่เขาติดตามอยู่นะครับ เพราะว่าเขาจะได้ทราบนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยผมลงคลิป บางครั้งพูดเป็นสิบ สิบตัวในคลิปอ่ะ บางคนบอกว่าลงราคาไทยด้วยนะครับ แล้วผมจะรู้ไหมครับว่าตัวไหนราคาไทยอยู่ๆคอมเมนต์ว่าราคาไทยด้วย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหน เพราะบางครั้งบางตัวผมพูดราคาไทย บางตัวผมไม่พูดอะไรแบบนี้ครับ ก็ก็ช่วยนี้หน่อย แต่ถ้าเกิดให้ลึกลึกซึ้งสุดติ่งกระดิ่งแมวก็แจ้งในกลุ่มได้เลย ผมสามารถอัปเดตนะ เรียว เรียว เรียลไทม์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใน YouTube เนี่ยอาจจะไม่ได้ทันทีนะครับ เมื่อเวลาผมลงคลิปนะครับ ก็ในกลุ่มก็ช่วยช่วยกันดูแลนะครับ ยังไงก็เราเน้นลงทุนเพื่อชีวิตนะครับ ยังไงแล้วก็ต้องทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะครับ ถึงวันนี้ชีวิตมันแย่นะครับ แต่ยังไงก็คิดว่าสักวันหนึ่งเราต้องประสบความสำเร็จได้ ยิ่งเราขาดทุนหนัก ผมคิดว่าถ้าเราไม่ท้อ ท้อได้นะครับ ถ้าเราไม่ถอย ผมคิดว่าสักวันหนึ่งเมื่อตลาดกลับขาขึ้น เราอยู่ตั้งแต่ตลาดขาลงและตลาดขาขึ้น เราจะเลิกออกจากไปตลาดหรือยังไง ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ดังนั้นแล้วผมไม่สามารถบอกทุกคนได้ แต่สิ่งที่ผมพูดก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ หรือมือเก่าที่ ที่ยังไงอ่ะที่ประสบความสำเร็จแล้วหรือไม่ประสบความสำเร็จก็ถือว่าผมเป็นการแชร์มุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับดังนั้นแล้วก็ไม่ได้มาเชิญมาขายฝัน คือคำว่าขายฝันหมายความว่ามาให้ความฝันได้ว่าเราทุกคนต้องมีความฝันนะครับอย่าให้ใครมาทำลายความฝันของเรานะครับเป้าหมายเรายิ่งใหญ่มากนะครับอย่าให้คนข้างบ้านหรือเพื่อนที่ไม่รู้จักที่เราพยายามจริงจังอยู่นะครับพยายามเก็บเงินอดออมจากเงินทำงานเงินแงบเมียมาเล่นอะไรแบบนี้ครับแต่วันหนึ่งวันหน้า คิดในใจว่าสักวันเด้อมึงเดี๋ยวกูจะรวยให้ดูนะครับ <laughs> ประมาณนี้อารมณ์ feeling นะครับนี่คือการ trend ที trend line ของผมนะครับที่ยุ่งเหยิงหน่อยนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะรับ time frame ไหนนะครับสมมติว่าเออโค้ช โค้ชโชแต่ว่าผมเนี่ยเป็นโค้ชสอนวิ่งมาราธอนนะครับไม่ใช่สอนโค้ชใช้คำว่าโค้ชในเรื่องของความชำนาญในเรื่องของคริปโตผมไม่ได้ชำนาญนะครับแต่เพียงแค่ว่าเออผมก็ดูกราฟก็นับเป็นนักบินก็หลายพันชั่วโมงแล้วกันนะจากการที่ดูกราฟไม่ได้บอกว่าดูกราฟแล้วจะเก่งนะครับแต่เพียงแค่ว่าหลายคนก็เก่งเพราะว่าอะไรเขาเรียนรู้เขามีอาจารย์เขามีคนสอนนะครับมีสอนในห้องเรียนมีตำราพี่บงนันจงวันชี่มีตี มี wave หนึ่ง wave สองขาบงขาบีขาอย่างนั้นผมไม่รู้เรื่องนะครับอย่ามาตามผมผมมาได้แค่จับพื้นฐานแล้วก็คิดก่อนคนอื่นก็แค่นั้นเอง นะครับถ้าเกิดถ้าถามว่าต้านอยู่ไหนก็เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ด รับอยู่ไหนก็ ศูนย์จุดศูนย์เก้าแปด แต่ถ้าเกิดรับลึกสำหรับผมก็เนี่ยครับแถวหกหกอีกครั้งหนึ่งหรือว่าห้าสิบนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับผมนะแต่ถ้าเกิดคุณรับตอนนี้ก็รับได้แล้วเด้งก็ขายนะครับนี่คือคนที่เทรดตามเฟรมสั้นๆก็รอตรงนี้แล้วกันนะครับนี่คือกราฟของลูน่าขอย้ำราคาซื้อขายมันเป็นความเสี่ยงแต่คุณจำกัดความเสี่ยงได้ด้วยการที่คุณเอาเงินเย็นมาลงทุนหรือเงินที่คุณพร้อมที่จะเสียได้ทุกคนพร้อมเสียได้ทุกคนละบอกว่าลงทุนได้ยาวนะครับ บอกว่าฉันลงทุนได้ยาวนะครับสุดท้ายพอพอลงสองวันเนี่ยขายทิ้งแล้วห้าวันขายทิ้งแล้วพอขายเสร็จก็ไปเข้าตัวอื่นเพราะว่าอะไรอ่ะตัวอื่นก็ติดดอยอีกเพราะว่าตัวอื่นมันวิ่งวิ่งแรงแล้วสุดท้ายพอขายตัวอื่นขายตัวนี้ไปซื้อตัวนู้นกลับไปกลับมาชีวิตก็ก็ยุ่งเหยิงก็เหลือแค่นั้นนะครับเพราะว่าว่าช่องนู้นดีช่องนี้ตรงนี้ดีสุดท้ายก็ลงทุนเพราะตาม YouTube อันนี้รวมทั้งลงทุนตามผมด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเขาไม่ได้ว่าแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า เราส่วนมากก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับเราลงทุนตามข่าวเพราะว่าทุกคนนะเขาตามข่าวนะครับเพื่อนๆไม่ได้มามาดูลึกๆเหมือนผมที่ดูปลายไส้ให้แต่ตัวสุดท้ายถ้าเกิดลงทุนระยะยาวไม่จำเป็นต้องมานั่งดูไม่จำเป็นต้องดูช่องผมได้แค่รู้ว่าเออคุณสนใจตัวไหนแล้วก็ไปเพราะผมเองก็ ข่าวก็ผมไม่รู้จะหามาจากไหนนอกจากว่าข่าวส่วนมากติดตามพวกสยามบล็อกเชนหรืออะไรแบบนี้เขามีข้อมูลดีๆนะครับก็พยายามจะมาเล่าข่าวแต่ทุกคนก็รู้ข่าวแล้วล่ะต่อให้พาดหัวว่าเป็นร้อยดอลลาร์พันดอลลาร์ทุกคนชอบดูพาดหัวแต่ไม่ได้ดูลึกซึ้งว่าข้างในมันมันคืออะไรผมเองก็ไม่มีปกที่จะทำอะไรแล้วครับผมบอกตรงๆว่าค่อนข้างเสียเวลาเพราะผมทำคลิปแบบเร่งด่วนนะครับดังนั้นแล้วก็ทำเสร็จก็อยากให้ทันใจนะเวลานั้นก็เหมือนกับผมที่อยากได้ว่าราคาตอนนั้นมันอยู่แบบไหนนะครับดังนั้นแล้วก็กลุ่มมีครับผมนะครับก็ไม่ได้มาตกแต่งคลิปแต่อย่างไรเพราะทำไม่เป็นด้วยอีกอย่างมาทำคลิปอยู่นะครับสุดท้ายลงกลับมาที่เดิมแล้วแทนที่ว่าทำนาทีนี้ปุ๊บขึ้นไปเลยทันสุดท้ายพอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงทำคลิปเสร็จสุดท้ายลงมาที่เดิมแล้วแล้วจะทำคลิป real time เพื่อเพื่ออะไรนะครับโอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับผม